มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกลางถนนนะคะแถวแถวอโศกดินแดงค่ะอยู่ๆมีรถสีแดงคันหนึ่งเหมือนหลบหนีการจับกุมในจังหวะที่รถติดไฟแดงพยายามจะถอยหน้าถอยหลังเพื่อหนีถูกตำรวจตามมาสกัดด้วยการยิงใส่ล้อรถยนต์ค่ะ คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะคุณผู้ชมคือแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นถึงขั้นโพสต์เลยนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องขายคลิปก็ต้องถ่ายกระสุนก็ต้องหล่มตรงนี้คือแยกแม่พระฟาติมาค่ะ
โบสถ์แม่พระนะฮะสังเกตว่าตำรวจเนี่ยเอารถจักรยานยนต์จอดขวางนะพยายามยิงสกัดนะแต่สุดท้ายเนี่ยรถแดงเหมือนขับหลบไปได้
ฮะ เออ ทีนี้ ทีนี้ในช่วงเวลาหนึ่งคุณผู้ชมคะ อ่ะลองดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้ค่ะ
เฮ้ยชน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาไม่ลงอ่ะ พี่ไม่รู้อ่ะ
ตำรวจพยายามจะยิงสกัดนะคะแต่ว่าสุดท้ายรถสีแดงเนี่ย
มันต้องอะไรมันไม่มีป้ายทะเบียน
หลบหนีจากจุดนี้ออกไปได้แต่เบื้องต้นนั้นเราถามกับแม่ค้าในพื้นที่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้ววิ่งหลบกระสุนตรงนั้นก่อนคุณสมศรีเขาบอกแบบนี้ว่าตอนนั้นกำลังตั้งโต๊ะขายของ อยู่ๆเห็นรถสีแดงนะขับมาด้วยความเร็วแล้วเหมือนพยายามจะไปข้างหน้าแต่มันไปไม่ได้ไงมันติดไฟแดงติดรถคันอื่นตำรวจตามมาถึงยิงปืนใส่รถคันนี้ทันทีเสียงดังสนั่นถึงขั้นคนที่อยู่ในตึกเขาได้ยินเสียงกันหมดแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันอยู่ตรงตรงนั้นพอดีอ่ะตรงหน้าเหตุการณ์ตรงนั้นพอดีเลยตอนแรกไม่ทราบนะว่ายิงกันเพราะอะไรหรือว่าตำรวจตามจับในคดีอะไรแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประชาชนกลัวค่ะเพราะว่ากระสุนมันอยู่ใกล้นิดเดียวฟังจากแม่ค้าดูก่อน
ครับ
ไล่จับมั้งไล่จับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเขาไม่แน่ใจนะเห็นเขาเล่าให้ฟังแหละ แต่คนจริงๆเขาก็ไม่รู้อะไรมากหรอกเขาก็ไม่รู้เขาได้ยินแต่เห็นว่ายิงกันยิงไล่ยิงมาแค่นั้น
เออเออ แล้วแถวนี้ได้ยินหมดเลยไหมบ้านอยู่แถวนี้
ก็ ก็ร้านทองเขาได้ยินเสียงปืนแต่เขาไม่ออกมาดูหรอกเขาอยู่ในบ้าน
เออเออเออ
ไอ้คนอยู่ข้างในขายกาแฟก็ได้ยิน
อ๋อ
บอกเสียงปืนแต่ว่าไม่ออกมาดู อืมแค่นั้นอ่ะ
แบบได้ยินนานไหมเอ่ยแบบเสียงปืนดัง
ก็ไม่นานมากเท่าไหร่มั้งอืม
แต่เคยเจอกรณีแบบนี้มาก่อนไหมจ๊ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
อืม
อันนี้ครั้งแรกเลยเปล่าที่มีแบบมีเหตุ
มีรายงานนะครับจากตำรวจสน.ทองหล่อว่าทำไมรถคันนี้ถึงต้องโดนยิงสกัดและขับหลบหนีไปคืออย่างนี้เมื่อคืนนี้นะครับมีการดั้งด่านตรวจตรงแถวเอกมัย
ค่ะ
รถคันนี้เนี่ยฝ่าด่านตรวจไปแน่นอนพอฝ่าด่านตรวจปุ๊บตำรวจก็ต้องสงสัยและตามล่าสกัดจากเอกมัยมาถึงสี่แยกโบสถ์แม่พระแห่งนี้นะครับแถวดินแดงเสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดการสกัดตามภาพที่เห็นแต่รถเนี่ยขับหลบหนีไปได้ ตำรวจตามไปเจอรถคันสีแดงนี้อยู่ที่แมนชั่นแถวสามเหลี่ยมดินแดงซึ่งห่างออกไปแค่ไฟแดงเดียวไม่ไกลมากนะครับตำรวจอายัดรถและเข้าไปตรวจสอบพบว่าในรถมียาไอซ์มีมีดดาบนี่ไงฮะมียาเสพติดก็เลยขับหลบหนีแต่เบื้องต้นไม่พบคนขับคนขับหนีไปแล้วนะครับแต่ตำรวจก็ต้องไปตามต่อเพราะว่าไปพบลักษณะใบเสร็จเติมน้ำมันในรถด้วยถ้าใช้บัตรเครดิตเดี๋ยวก็ตามเจอว่าเจ้าของบัตรเครดิตใครแล้วก็ต้องตามตัวต่อว่านายคนนี้หรือนางคนนี้ที่ขับรถเนี่ยเป็นใครแล้วเอามาดำเนินคดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ